เอ้ยอย่าเอ้ยการ์ตูน SONIC วันนี้จะมาแล้วต้องกลับบ้านไปดูแล้ว เอ้ย เอ้ยไปสิวะ เอ้ยวิ่งช้าอย่างเลยอยากเป็น SONIC บ้าง ป้าประทาน SONIC มาให้หน่อยสิอยากได้บ้างอยากกลับบ้าน ไปดู SONIC อะ ป้าประทานไว้หน่อย
50 วันต่อมา
เฮ้ย ต้องวิ่งวิ่ง เยี่ย วิ่งแล้วก็วิ่งเอ้ย วิ่ง SONIC เอ้ยรู้สึกว่าตัวเองวิ่งเร็วขึ้นแล้วเยอะเลยเย้ย แม่งจริงๆก็ไม่ได้ขยับหรอกเอ้ย หลุมหลบแบบ SONIC เอ้ยหลบหลบหลบ หลบแบบ SONIC หลบแบบ SONIC เฮ้ยอยากวิ่งเร็วกว่านี้ทำยังไงดี ทำอะไรดีเนี่ย กลับบ้านไม่ได้แล้วจะมืดอะไรเนี่ย อย่า SONIC ไม่เอา อย่า SONIC เหรอ อย่า SONIC สุดยอด สุดยอดเลยได้สุดที่ได้มันแล้วกินเลย จะกลับบ้านแล้วไปแล้ว SONIC มึงวิ่งเร็วอย่างนี้ใช่ไหมเพิ่งรู้ ติด ไปแล้ว ใจโยโหย